สรุปรวมโอนเงิน 10,000 บาทกลุ่มแรก 25-30 กันยายนนี้ วันที่ 25 กันยายนจะโอนเงินให้กับผู้พิการทุกคนและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 นะครับโดยในส่วนของผู้พิการเงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเดียวกับที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการประจำเดือนอยู่แล้วเงินเข้าบัญชีนั้นเลยส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักวันที่ 26 กันยายนโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 เลข 2 และเลข 3 วันที่ 27 กันยายนโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 วันที่ 30 กันยายนโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 หากท่านเป็นผู้พิการเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านยังไม่ได้รับเงินโอนช่วง 25-30 กันยายนนี้ท่านต้องไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของท่านว่ายังมีสถานะเป็นบัญชีที่รับเงินได้อยู่หรือไม่ผูกพร้อมเพย์ถูกต้องแล้วหรือไม่นะครับก็ให้ไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยและรอรับเงินรอบเก็บตกในวันที่ 22 ตุลาคมต่อไปนะครับอันนี้กลุ่มแรกที่จะได้ 10,000 บาท 25-30 กันยายนนี้ส่วนประชาชนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่ใช่ผู้พิการนะครับก็เตรียมรับเงินในรอบที่ 2 ต่อไปนะซึ่งกลุ่มนี้จะมีหลักๆ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือผู้ที่เคยลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตในแอปทางรัฐมาแล้วก่อนหน้านี้และไปถึงขั้นตอนที่ 3 นะครับถ้าท่านอยู่ส่วนนี้ท่านรอการประกาศผลว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือไม่ และอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่ผู้พิการไม่มีสมาร์ทโฟนและไม่เคยลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตในแอปทางรัฐมาก่อนนะครับส่วนนี้เดี๋ยวรัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนรอบพิเศษซึ่งจะเปิดลงทะเบียนช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับโดยใช้บัตรประชาชนไปลงทะเบียนณสถานที่ที่ภาครัฐจะประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับวันเวลาสถานที่ที่ชัดเจนเดี๋ยวรอรัฐบาลแถลงและจะแจ้งให้ทราบต่อไปในเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่ง กลุ่มที่2นี้ก็ได้ลุ้น 10,000 บาทเช่นเดียวกับกลุ่มแรกนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่สรุปชัดเจนแบบ 100% ว่าจะได้เป็นเงินสด 10,000 บาทหรือได้เงินสด 5,000 ได้เงินดิจิทัล 5,000 หรือได้เงินดิจิทัลทั้ง 10,000 บาทเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวรอรัฐบาลสรุปและแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งกลุ่มที่2นี้ก็คาดว่าจะได้รับ 10,000 บาทในช่วงปีงบประมาณ 2568 คำว่าปีงบประมาณ 2568 ก็หมายถึงเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนกันยายน 2568 นะครับก็คือช่วงนี้ท่านจะได้ 10,000 บาทในกลุ่มที่2ต่อไปนะครับก็สรุปตามนี้ล่าสุดสำหรับเงิน 10,000 บาทครับ